สวัสดีครับพี่น้องวันนี้หนีร้อนมาเล่นน้ำอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ดูครับดูเตรียมพร้อมมาแล้วครับจะลงแล้วครับวันนี้ ดูครับ เตรียมพร้อมมาแล้วครับเอาหนึ่ง สอง สาม ละมัน เอาละครับเอาละครับเอาละ ไอ้ชีวัยรุ่นใจร้อนเราไปแล้วครับ ตามด้วยวิชิตครับตี ไปอีกคนครับ นี่ส่วนของผมยังอยู่นี่ครับ <laughs> ไปครับ ดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีความหมานหรือได้กินต้มปลาหรือเปล่านะครับพี่น้อง ครับดูสรุปกันครับ พอมัวแต่รีบร้อนครับ อากาศร้อนมากๆเลยครับขนาดอยู่ในน้ำยังร้อนเลยครับวันนี้ มาดูสรุปกันครับว่าการหาอยู่หากินของเราหมานหรือไม่หมานนะครับ พออยู่พอกินมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โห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  โอ้โห หมอช้างเหยียบดีดครับ หมอช้างเหยียบปากกาครับปากกา วันนี้หนักปลาบูครับไม่ได้ปลาช่อนสักตัวครับ ปลาบูปลาขาวนะครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานครับวันนี้ ไม่ค่อยได้เยอะครับ แต่ก็พออยู่พอกินครับพี่น้องวันนี้นะครับ นี่ครับ บูครับบูนะครับ บู วันนี้ไม่ไม่มานเท่าไหร่ครับ ตองกายตองก็ตัวเดียวครับครับ แต่ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ไม่มากไม่มายนะครับ ถือว่าพออยู่พอกินกันนะครับ ประมาณนี้แหละครับ กับการหาอยู่หากิน ครับ อ่าก็ขอฝากถึง พี่ๆน้องๆที่ ผมดูไม่ทันนะครับก็ ฝากขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่า ยังไงก็ยังเป็นช่วงหาอยู่หากินรีบๆอยู่นะครับก็อาจจะดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์กันไม่ทันนะครับก็ขอโทษขออภัย ผมอ่า อ่านคอมเมนต์และดูเพื่อนด้วยการดูตามลำดับ นะครับ จากคลิปแรกขึ้นมานะครับ ดูให้ทุกคนนะครับผมยังไม่เลือกว่า ใครที่กดกระดิ่งหรือไม่กดกระดิ่งเพราะว่ากดกระดิ่งหมดทุกคนแล้วครับ แต่ก็ ใช้ลำดับการดูแบบเรียงไปทั้งหมดนะครับ ไปดูตรงที่กดกระดิ่งบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นผมก็เลยไม่ดูตรงนั้นนะครับ มาดูการ ผู้ติดตามทั้งหมดนะครับในช่องของผู้ติดตามทั้งหมดแล้วก็ดูตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับจนหมดแล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งก็อาจจะช้ามั่งนะครับข้ามไปสองวันสามวันอะไรเงี้ยก็ ถือว่ายังดีอยู่ครับ เพราะว่า ก็ดูให้ทุกคลิป ถ้าช้าสองวันสามวัน ถ้ามีสามคลิปสี่คลิป ผมก็ดูให้ทุกคลิปนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ ดูให้ทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ วันนี้ความหมานก็มีประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ พี่น้อง